พา FC มาตามโค้งสุดท้ายของแม่ยวน เลขบึ้งที่พี่นนทิยามาสัมภาษณ์บึ้งให้78ด้วยเนาะแม่
แม่น
หลังจากนั้นแม่ตะปล่อยไปแล้วแม่ฝันดีบ่โค้งสุดท้ายแล้ว
ฝัน ได้แต่ไรงัวควาย
ฮะ
ฝันได้แต่ไรแต่งัวแต่ควายอยู่พ่อปานนั้น
ไล่ใส่เขาคอก
ไรอยู่ในคอกเขาคอกนี่แหละ
เอามันบ่อยู่เหรอติแม่
จังวะ ฝัน ขนาดนั่งสมาธิยังได้ เห็นงัวเห็นควาย
ตามนนทิยาเคยมาสัมภาษณ์เลขบึ้งเพิ่นเขาสองงวดซ้อนที่95แล้วก็61ก็แบบนี้เนาะแม่เนาะ
แม่น
ฝันว่าไล่งัวใครควายเขาคอก เลขอยู่แล้ว
หางนึงเทื่อก็มันสิออกคอกแม่ก็ไล่เขาคอกจังสิเนี่ย
กับเขาคือเก่า
เออ
เราซื้อไว้จักใบแล้วสลากกินแบ่ง
สอง
ใช้มาเบิ่งกันน่ะบ่เว้าแต่ปากอยากของเบิ่ง
แม่นบ่ฮึสองใบฮึใบหนึ่งเออสองใบเอาตัวกลับ
อยากขอเบิ่ง
มันได้ตัวกลับน้ำ
7887อันนี้ตกกลับ มื้อนี้สิไปขายของอยู่แม่นบ่
ตัวตรง เออว่าสิไปอยู่แม่งมหอย <laughs>
แม่เอาหอยมาใส่แม่
หอยจูบนี่ในสระ ต้มมื้อนั้นอ้วนดีๆเนาะวะ
นะคะแม่ยวนบ่เว้าเฉยๆเด้อค่ะซื้อไว้แล้ว เลขบึ้งงวดนี้ได้แค่2ตัวได้78แม่ยวนก็ไปซื้อไว้ทั้ง78ทั้ง87ตัวตรงและตัวกลับแล้วก็ฝันว่าได้งัวไล่ควายเข้าคอกถ้าเพิ่นฝันแบบนี้ฤทธิแบบนี้เลขน่าจะอยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
แม่น
แล้วพ่อบ้านนอนนำกันเพิ่นฝันบ่แม่
ฝันก็บ่จำแล้วก็ได้ <laughs>
เดี๋ยวนี้ไคแน่เนาะแม่เนาะบ่หนาวแล้วเนาะ
แม่นอยู่
เดี๋ยวนี้แม่บ่ได้ไปขัวหอยมาขายบ่หอยจำศีลน่ะ
อันมันฮ้อนแล้ว บ่ได้ไป <laughs> บ่ได้ขัว
หนูซื้อไปหนูละหวานอ้วน
เอออ้วนดีตัวหอยอันนั้นหอยขัว
ของเพิ่น เอามาให้แม่ได้ของแม่ยวนแม่เป็นรางวัลที่หนึ่งเพิ่นสิบ่ให้ น้องนนท์เพิ่นเอามาให้ แล้วก็บ่ฝันอีหยังอีกเลยบ่แม่
บ่ ฝันแต่แนวเดียว
บ่ฝันว่ามีคนเอาเงินเอาข้าวเอาของมาให้บ่
แต่ว่ากับฝันก็ว่าได้ไปกินนี่หยังบุเอาน้ำข้าเจ้า
ค่ะ
นั่นแหละ
ฝันว่าได้นึ่งข้าวบ่ได้เจียวข้าวบ่แม่
บ่ ฝันเกี่ยวนะ
ทิฐิคนเฮานี่บ่คือกันเนาะแม่เนาะ
แม่นลัทธิบ่คือกัน
ถืองวดนี้จะไคเนาะสิได้มอไซค์ซาเล้งเนาะแม่เนาะ
เนาะ จังเหรอ
แม่ยวนย่างจากนี่พี่น้องนนทิยาเคยย่างแล้วไปกลับ
มื้อนี้ก็สิได้ย่างขึ้นไปขายของคือเก่า
ของเตรียมแล้วไปนำหนูก็ได้
บ่
ถ้าเตรียมของแล้วไปนำหนู
มีแต่ก็หอยนั่นแหละวะก็ว่าสิลกต้นมะเขือไปขายน้ำ
ก็หันน่ะ เอา
ยังบ่ทันได้แล้วเตรียมทันได้แล้ว
ไปลกจั่งใด
ลกเข้าใส่คุก็ใส่ถุงไปมัดขายจังซี่ไหม มะเขือต้นมะเขือ
เครือ
เฮากล้าไว้นะ
เบี้ย
เบี้ยมัน
มัน
แม่ก็ปลูกแล้วล่ะแต่ว่าอยากเอาไปขายนะมันหลาย
หอยนี่เฮาเลี้ยงเองบ่แม่งุ้มหอยไปขาย
มันนั่นก็อยู่ในสาแม่ก็ปล่อยธรรมชาตินี่ล่ะ มันก็แพร่เอง
ที่มื้อเอามาขายหนูหอยขัวหอยจำศีลไปเอามาไส
หอยขัวอันนั้น พุ่นละท่งใต้ แม่ลงไปขัวทางใต้บ่ทันได้ไปอีกอยู่
หายากให้ได้หอยนา
หายากหอยขัวเดี๋ยวนี้ ว่างปี2-3 ปีขึ้นหลังน่ะหลายอยู่แม่ขัวได้เป็นครึ่งคุเป็นคุก็มี
คุณน่า
เออเดี๋ยวนี้คนขัวหลายวันนี้มันอยากเบิดล่ะ อยากห่าง
หอยนาหอยอันเขาเอิ้นหยังก่อน
หอยพัวหอย หน้าหอยพัวหอยโขง
มันหายากเด้หอย
แม่นหอยโขงเพิ่นเอิ้น
หายากแล้วมันก็อ้วนดีเนาะแม่เนาะ
มันอ้วนดี
มันตามธรรมชาติเนาะบ่
เต็ม แม่น
แม่นหอยเลี้ยงเด้อค่ะ
เออ
แม่ยวนเราก็มีอาชีพ
หาหอยหาปู
หาของป่าขายถ้าหน้าฝนนี่หน้าแม่ยวนมันเป็นป่าที่นนทิยาเคยถ่ายให้เบิ่งอยู่เป็นป่าไปหมดก็คือหาเห็ดขาย
ของป่า กะเฮ็ด เฮ็ดก็ออกเฮ็ดไข่เฮ็ดละโงก
เพิ่นจะขายเป็นอาชีพเพิ่นสรุปว่ามาตามโค้งสุดท้ายของแม่ยวนนี่เป็นเลขบึ้งเด้อค่ะเลขพญาบึ้งแต่มื้อนั้นเพิ่นขึ้นมาอีกบ่แม่ เห็นเพิ่น
บ่เห็นขึ้นมา
บ่ขึ้นมา
แต่ว่าเพิ่นก็เปิดหู
เปิดหู
บ่เอาใยปิดดิแม่ก็เอาตั๊กแตนลงให้กิน
ค่ะ
อ่ะ
กินตั๊กแตน
แม่น
นะคะ สรุปว่าเลขบึ้งก็ยังยืนยันโตเก้านะคะ78แม่ยวนซื้อไว้แล้วทั้งโตตรงแล้วก็โตกลับแล้วก็ฝันว่าได้ไล่งัวไล่ควายเข้าคอกฤทธิคนเฮานี่จะบ่คือกันแต่ว่าฤทธิแม่ยวนนี่ไล่งัวไล่ควายเข้าคอกนี่เลขอยู่แล้วเด้อพี่น้องหางเดียวโคโลนะคะ บ่หลายโตนะคะ8118ก็บ่ได้ซื้อมาแม่
บ่ทันได้ซื้อ
หางเดียวเลย
คันซื้อเป็นหวยใต้ดินก็จังสิสู้เบิ่ง
ที่แม่ซื้อไว้แล้วแม่ก็เขียนไว้ใต้หมอนก็มีแต่โตนี้
แม่น
สรุปว่าเลขมีหางเดียวได้อพี่น้อง FC พิจารณาเบิ่งนะคะบ่หลายโตนะคะแนวทางของแม่ยวน เมื่อคืนนี่ก็เสียดายเสียใจกับ FC เด้อค่ะที่นนทิยาไปขอเลขปู่ขาว ปู่ขาวให้68ซื้อวันพุธ บ่ออกพี่น้องออก69 พ่อวันศุกร์มาออก68ตรงๆนะคะมีคนใดบ่กี่คนนะคะมันอยู่ที่ดวงพี่น้อง
อืม อื ม
FC สำหรับเลขแม่ยวนเป็นอย่างนนทิยาคือเว้าเรื่องปูขาวเพราะว่านนทิยาว่าน่าจะตามได้เพราะเป็นเลขหางเดียวเลขบ่หลายโตนะคะ บางคนอาจจะลืมนะคะเป็นอย่างเฮาคือมาตามโค้งสุดท้าย ย่านลืมนะคะบางคนก็
แม่นกันลืม
ค่ะกันลืมบางคนก็ว่าแคปไปแล้วถ้าบ่เห็นหน้าแม่ยวนก็สิลืมนะคะถ้าเห็นก็สิว่าน่าจะซื้อไว้เพราะว่ามันเป็นเลขหางเดียวเพื่อโชคดีจังมาร่วมทำบุญซอยกันจุดประสงค์เพิ่นให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นอยากได้มอเตอร์ไซค์จักคันพ่อได้เฮ็ดเป็นซาเล้งไปขายของเพราะว่าย่างจากนี้ไปประมาณไปกับ3
แม่นอยู่
กิโลกว่านะแม่เนาะ
แม่นอยู่
นะคะขอบคุณแม่ยวนหลายๆที่แบ่งปันนะคะให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่ยวนนะคะ
เอาให้ FC โชคดีทุกคนทุกคนงวดนี่เขาเต็มเต็มหางเดียว
หางเดียวเนาะแม่เนาะ ตั้งแต่ขอมาเพิ่นบ่เคยให้2ตัวเนาะ
แม่นอยู่
เพิ่นสิคาบขึ้นมากองไว้ สามตัว
เอาขึ้นมาสามตัวเลย
อันนี้คาบมาสองตัวแล้วไอ้ตัวหนึ่งคาบมาแล้วมันหล่นลงเนาะ ก็เท่ากับว่า
เออคาบมาแต่ว่าบ่เอาพ้น
จ้า
สิเฮาคีบได้อยู่ แต่ว่าแม่ผัดเอามือคีบ คือสิเอาไม้คีบ ผัดเอาไม้ไปคีบ มันหล่นลงไปแล้วก็บ่เอาขึ้นเลย แม่ว่าเอาขึ้นมาให้แด่
ค่ะ ถ้าเพิ่น
ขอก็บ่เอาขึ้น
แปลกเนาะ คันเพิ่นจงใจสิให้สามตัว มันหล่นลงไปแล้ว เพิ่นก็ต้องเอาขึ้นมาใหม่
อันนี้บ่เอาขึ้นเลย
อันนี้
ตื่นมาก็บ่เห็น
แม่รอเบิ่งก็บ่ขึ้น
บ่
ตอนเช้าแม่มาเบิ่งใหม่ก็บ่ขึ้นแสดงว่าเพิ่นจะให้สองตัว
ก็บ่มี
จั่งสิซื้อง่าย
เนาะ
ถ้าผู้ใดลงทุนก็ลงทุนน้อย ผู้ใดลงทุนน้อย ผู้ใดสำหรับคนทุนน้อยนี่ห้ามพลาดเด้อพี่น้อง หางเดียวโคโล 78 นะคะ สำหรับผู้ใดรอเลขปู่ขาวนะคะ นนทิยาก็สัญญาว่าวันที่ 16 ตอนเช้าจะไปขอให้ แล้วสิขอลักษณะเดียวกัน สิขอจับปิงปองเอาแค่สองตัว จั่งบ่ได้ลงทุนหลายเนาะแม่เนาะ
แม่นอยู่
คันหลายตัว อันสามตัวเฮาตัดหน้าตัดหลัง
เออ มันได้ตัดหลาย
มันก็ลงทุนหลาย ก็เป็นเงินหลาย
นั่นแหละ
เพราะว่าตอนนี้ก็บ่มีทุนกัน อ้าว ให้เอฟซีโชคดีกับแนวทางของแม่ยวนนะคะ อยู่นานี่เพิ่นเลี้ยงทั้งงัวเลี้ยงทั้งไก่แล้วค่ะ
โชคดีทุกคน
ไก่แก่
เอฟซี
แม่แล้วจะฟ้าวไปขายของ ถ้าเตรียมของแล้วไปพร้อมหนูก็ได้
แม่ว่าสิไปหลกบักเขือ